If ever you're afraid.
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถเวฟร้อยสิบไอนะครับ รถเป็นรถปีห้าแปดนะครับ ภาษีหกสี่ ดูภายนอกก่อนครับ รถมีเอกสาร เล่มทะเบียนแล้วก็สำเนาบัตรเจ้าของรถนะครับ สภาพตามนี้นะครับ เครื่องทำห้าสามล่างเดิมครับ ลองฟังเสียงดูครับ ท่อลวดนะครับ ท่อลวด เดี๋ยวผมจะลองขับให้ดูนะครับ
To keep it yours and keep it mine.